สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษจากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้ผมมีเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้งในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น NT เจ็ดสิบห้าทับสอง Ap Me Tc สำหรับรุ่นนี้กำลังไฟที่ใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ปริมาณลม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ลิตรต่อนาที แรงดูดจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ มิลลิบาร์กำลังวัตต์ของมอเตอร์อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ วัตต์ ความยาวของสายไฟที่ติดมากับตัวเครื่อง สิบ เมตร ระดับความดังของเสียงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เดซิเบล น้ำหนักของตัวเครื่องไม่รวมอุปกรณ์อยู่ที่ ยี่สิบหก กิโลกรัม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้งานติดมากับตัวเครื่องประกอบไปด้วย สายดูดฝุ่นพร้อมมือจับความยาว สี่ เมตร ท่อดูดฝุ่น ดูดน้ำ สอง ชิ้น ถุงกรองฝุ่นชนิดกระดาษแบบหนา หัวดูดพื้นชนิดเปียกและแห้ง หัวดูดซอกมุม แผ่นยางปาดน้ำ คู่มือการใช้งานสำหรับรุ่นนี้จะมีท่อปล่อยของเหลวทิ้งอยู่บริเวณด้านหน้า และมีระบบเขย่าฝุ่นแบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งจะเป็นระบบกระแทก การกระแทกฝุ่นไม่เกิน สาม ครั้ง และตัวกรองฝุ่นลักษณะจะเป็นจีบกระดาษ สามารถถอดทำความสะอาดได้ และมีอายุการใช้งานที่ยืนยาว และมีระบบล็อกล้อหน้าได้ สำหรับในกรณีที่เราต้องการทำความสะอาดถัง ให้ถอดหัวออกจากตัวเครื่องก่อนทำการเอียงถังเพื่อทำการเทสิ่งสกปรกและของเหลวทิ้ง และสามารถใช้น้ำฉีดทำความสะอาดได้สำหรับเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้งรุ่น NT เจ็ดสิบห้าทับสอง Ap Me Tc ยังมีระบบตรวจจับระดับปริมาณของเหลว เมื่อระดับของเหลวขึ้นมาแตะตัวอิเล็กโทรดเครื่องจะตัดการทำงานทันที เมื่อเครื่องตัดการทำงานแล้ว ให้นำสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในถังไปเททิ้ง และใช้ผ้าสะอาดเช็ดขั้วอิเล็กโทรดให้แห้ง จากนั้นก็จะสามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ ช่องจัดเก็บอุปกรณ์เสริมทำให้สะดวกและเกิดความคล่องแคล่วในการใช้งาน สำหรับเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้ง KARCHER รุ่น NT เจ็ดสิบห้าทับสอง Ap Me Tc เป็นเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้งที่มีประสิทธิภาพสูง และยังมีระบบ เอ พี Clean หรือระบบเขย่าฝุ่นแบบกึ่งอัตโนมัติ และตัวถังเป็นสแตนเลสที่มีความแข็งแรงและทนทาน สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน เหมาะสำหรับในการใช้งานอุตสาหกรรมที่ต้องการทำความสะอาดสูงในพื้นที่บริเวณกว้าง สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเครื่องดูดฝุ่นน้ำแห้งในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น NT เจ็ดสิบห้าทับสอง Ap Me Tc ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามในเพจของ KARCHER KTWgroup ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ